นี่สีขาวๆแบบนี้ เอาลงดินได้แล้วค่ะ ความจริงแค่อาทิตย์เดียวเขาก็งอกแล้วนะคะ อันนี้ชำน้ำนะคะ นี่ งอกเหมือนกันค่ะ งอกทุกต้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเพาะนี่นะคะ มาขยายพันธุ์ต้นไผ่กวนอิมนะคะ เป็นต้นมงคลค่ะ นี่ ไผ่กวนอิมนะคะ ถ้าใครปลูกไว้ที่บ้านนะคะ จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นต้นมงคลเนาะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ แล้วก็จะเป็นสิริมงคลกับบ้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขยายพันธุ์นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ของต้นไผ่กวนอิมเนี่ยนะคะ คือง่ายมากเลยค่ะ ก็จะมีวิธีที่แบบว่าปักลงในดินเลยนะคะ หรือเราจะชำในน้ำนี้ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำให้ดูนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะอันนี้เป็นไผ่กวนอิมที่เราได้เด็ดมานะคะ พอดีว่าที่บ้านเขายาวแล้ว แล้วทีนี้มันหักนะคะ เราก็เลยจะเอามาชำนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์เขาค่ะ ค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีข้อตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถตัดตรงนี้แล้วก็เอาไปชำได้เลยค่ะ รากเขาก็จะออกตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นแบบท่อนขนาดนี้เนาะ ประมาณนี้สัก 1 2 3 4 ท่อน นี่ตัดตรงที่มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ สักประมาณนี้เนาะก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะชำน้ำเนาะ ชำใส่ในน้ำ กรณีที่เราชำในน้ำเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเขาทุกวันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเน่าเนาะ เราก็จะเอาต้นที่มันสูงๆหน่อย ดึงอันนี้ออกก็ได้ นี่ก็จะชำไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ เอาต้นสูงๆเนาะ ดึงตรงนี้ออกหน่อยก็ได้ค่ะ ต้องเปลี่ยนน้ำเขาทุกวันนะคะ กรณีที่เราชำแบบนี้เนาะ ลอกออก นี่ เราจะชำไว้นะคะ นี่คือ ดินนะคะที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นดินร่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะลอกอันนี้ออกก่อนนะ ต้องดูด้วยนะคะ ตรงไหนเป็นด้านล่างด้านบนนะคะ ถ้าลอกออกแล้ว เราก็จะปักแบบนี้เลยนะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แบบที่ชำในน้ำเนาะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวอีก1เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารากเขาจะเป็นยังไงนะคะ รากเขาจะงอกหรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ครบ1เดือนแล้วนะคะ ค่ะ ช่องคนรักต้นไม้168ก็จะพามาดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงของต้นไม้เขานะคะ อันนี้ เราได้ขยายพันธุ์ ด้วยวิธีชำน้ำนะคะ อันนี้คือรากของเขา ครบ1เดือนแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ พร้อมที่จะ ปลูกลงในดินได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งนะ นี่ เห็นไหม นี้จะออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ อันนี้สีขาวๆแบบนี้ เอาลงดินได้แล้วค่ะ ความจริงแค่อาทิตย์เดียวเขาก็งอกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน นี่เห็นไหมคะ งอกทุกต้นเลยค่ะ รากเขาแบบ โอ้ งอกดีมาก นี่1 เดือนเองนะคะ สามารถเอาลงดินได้เลยค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ อันนี้คือเราชำน้ำไว้นะคะ น้ำเนี่ย เราจะเปลี่ยน เขา อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่า ถ้ามันเริ่มแบบ สีแบบเป็นแบบเนี้ยแบบ มันเริ่มจะเน่าหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนเขาก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนทุกวันก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะแต่อันนี้เราอาทิตย์หนึ่งเราก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นที่ เราเพาะจาก เราเอาชำลงดินเลยนะคะเนี่ย ต้นนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองดูรากของเขา เป็นยังไงกัน นี่ เห็นไหมคะทุกคน งอกดีเหมือนกันค่ะ อันนี้คือแบบเราเอาลงดินเลยนะคะ ก็งอกดีเหมือนกันค่ะ ทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะหรือใครที่ ยังไม่มีดินหรือว่า อยากจะชำน้ำแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วถ้ารากเขางอกก็เอา มาลงดินได้หรือว่าถ้าเรามีดิน แล้วเราก็ เพาะ ในถุงนี้ก่อนก็ได้ค่ะหรือว่าจะเอาไป พอรากเขางอกแบบนี้แล้วก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะ นี่สวยมากเดี๋ยวดูต้นนี้ อันนี้ชำน้ำนะคะ นี่ งอกเหมือนกันค่ะ งอกทุกต้นเลยนะคะเนี่ย ค่ะ1 เดือนเองนะคะ นี่ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะเราก็เตรียมดินไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอาปลูกลงดินเลยเนาะ นี่แบบนี้ ง่ายๆเลยค่ะ ใส่ดินไว้เลย นี่ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่เราชำน้ำนะคะ เราก็ใส่ดินไว้แล้วนะคะ ส่วนนี้ต้นที่เราชำต้นที่เราเพาะ ในดินนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบาย